เฮ้ยมันสามารถทำได้ได้ไหมซึ่งก็เริ่มพอมีเวลา ว่าจะทำได้ ว่าในปีหน้าเพราะว่าเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าปีนี้เราจะเรียน ครับ ไม่มีครับ อะไรนะครับ ไม่มีครับนี่ซื้อเองเลยครับ ครับผมครับ ครับผม เย่ โอ้เยอะมากครับคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจกับผมว่าคราวนี้ตั้งแต่เกิดมาเลยคุณพ่อจะเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจผมมากๆคือเรื่องศิลปะเพราะว่า ผมแปลกใจตัวเองว่าแบบหลายๆครั้งเราสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะได้เองโดยที่เราแทบจะไม่ได้เรียนหรือว่าศึกษาอะไรมันมากมายเพราะว่า เราซึมซับมาจากคุณพ่อมากกว่าผมก็รู้เรื่องการวาดรูปตอนที่เรียนวาดรูปผมเรียนวาดรูปน้อยมากเลยอะแต่ว่าเหมือนเราได้เห็นอะไรใหม่ๆวิธีการแต่ง ว่ามุมมองการดีไซน์ทุกวันนี้ผมยังดีไซน์ทุกอย่างที่ผมอยากจะทำขึ้นมาเองไม่ได้ให้ใครทำให้เลยเช่นอยากออกแบบโลโก้อยากออกแบบเสื้อผ้าคือทำเองหมดเลยแล้วก็ มันได้ตรงนี้มาเองโดยที่เราแบบ ไม่ได้ไปศึกษาอะไรมากมายคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
เป็นศิลปินคนเดียวป่ะคะ เป็นบุคคลที่ศิลปินฝั่งเยอะที่สุด
พ่อจะบอกเสมอว่าผมให้ทุกคนใช้ ใจเย็นๆนะแล้วก็คือคิดอะไรให้มันเห็น มันใช้ไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะเพราะว่า จนวันนี้พอเราเป็นผู้ใหญ่หลายอย่างตอนเด็กๆเราไม่เข้าใจแต่ว่าพอเราโตขึ้นเนี่ยตอนนั้นคุณพ่อเป็นคนสอนให้ใจเย็นแล้วก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไร พอเราโตขึ้นปุ๊บ เราเข้าใจอะไรมากขึ้น เราไม่ด่วนตัดสินอะไรไม่ด่วนตัดสินคนไม่ด่วนตัดสินเหตุการณ์ไม่ด่วนตัดสินว่าแบบอะไรดีไม่ดีแล้วเราโตเราเห็นว่าเออ มันดีมากๆเลยเพราะว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราเจอคนเยอะแยะมากมายทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ผมก็รู้สึกว่าการที่เรามี ตัวที่ได้มาจากพ่อเนี่ยทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มากๆมากๆไม่ได้มาจากพ่อตั้งแต่แรก ใช่ครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าศิลปะหรือว่าเรื่องกำลังใจเรื่องวิธีการใช้ชีวิตซึ่งผมดำเนินชีวิตเนี่ยคล้ายๆคุณพ่อมากคือหมายถึงว่า แยกกับที่บ้านมาตั้งแต่วัยรุ่นมาทำงานเองใช้ชีวิตเองไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับผมทำตัวเองไม่ให้เป็นภาระของที่บ้านนะตอนนั้น ด้วยช่วงอายุด้วยช่วงเวลาเนี่ยมันรับผิดชอบ ได้ ถือไหม ช่องวันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับชาวช่องวันนะครับก็อยากจะมาอวยพรปีใหม่กับทุกๆคนนะครับในปี 2558 ปีแพะทองนะครับที่จะมาถึงนะฮะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผมแล้วก็ ใครที่ไปเที่ยวไหนนะครับผมไปเที่ยวสนุกขอให้สนุกกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าดูแลตัวเองดีแล้วกันนะครับจะได้กลับมาปีใหม่แล้วมาดูละครใน Gworld ทางช่องวันกันนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันครับฝากด้วยนะครับฝากมาดูได้นะครับปีใหม่นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปี 2558 นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ จ้าขอบคุณมากครับ ต้องเดินแล้วด้วยนะต้องเดินด้วยนะ เดินแล้วด้วยนะ โอเค โอเคโอเคเจอกันนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้โต้หายแล้วหน่อย
ครับ อะไรครับอะไรยังไงครับ ครับเดี๋ยว
นี่ฉันต้องรออีกใช่ไหมเนี่ย นึกว่าจะกลับแล้วนะเนี่ย ต้องลองมาเป็น มาลงมานี่ก่อน
<laughs>